We don't talk anymore. I'd like to make myself believe that planet Earth turns slowly. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you. Let me love you.
สวัสดีค่ะทุกคน Xin chào ก็อย่างที่ทราบนะคะว่ามิโกะก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่ฮานอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือบรรยากาศของออฟฟิศซึ่งก็ยังรกๆอยู่นะคะ ก็เราส่วนใหญ่มิโกะก็จะทำงานที่ออฟฟิศนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้มิโกะไปออกกำลังกายมาตอนเช้าใช่ไหมคะ ก็เดินออกไปใกล้ๆบ้านก็เห็นแบบว่า ชาวเวียดนามอ่ะเขาทานอาหารเช้ากัน คือจริงๆอ่ะเราก็เคยถามแม่บ้านว่าปกติอ่ะชาวเวียดนามเขาจะทานอาหารเช้าแบบทานข้าวไหมหรือทานขนมปัง เพราะว่าเขาก็ได้รับอิทธิพลจากฝั่งยุโรปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คิดว่าเออหรือว่าเขาต้องกินขนมปังตอนเช้า ทานขนมปังตอนเช้า เราก็เลยไปเห็นว่าจริงๆเขาก็ทานข้าวนะคะ อย่างที่สอบถามแม่บ้านมาก็คือก็จะมีทานก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จะมีทานก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ทานข้าวตอนเช้า จริงๆเขาก็จะทานสามมื้อเหมือนเราก็คือเช้ากลางวันเย็นก็ หลักๆก็ก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นตอนเช้าหรือข้าวเลยนะคะ ก็ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามื้อเที่ยงก็อาจจะเป็นเป็นขนมปังเป็นบุญชาเอ้ยใช่เป็นเป็นบั๋นหมี่เป็นบั๋นหมี่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนบ่ายๆเขาก็จะทานเฝอทานบุญชาหรือตอนเช้าก็จะทานเฝอทาน ทาน ทานบุญชาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยระหว่างที่มิโกะไปออกกำลังกายที่ยิมใช่ไหมคะ ก็คือเดินออกไปออกกำลังกายที่จิม ก็คือผ่านผ่านร้านซึ่งแบบน่าสนใจมากทุกคนก็คือเห็น พี่เวียดนามผู้ชายสองคนเขากำลังนั่งทานอาหารอยู่ ก็เป็นจาน เออไม่ใช่เป็นจานสิมันเป็นกระดาษเนาะ แล้วเขาก็ทาน เราไม่ได้ถ่ายรูปมันเนาะ กลัวเกรงใจเขาก็เลยไม่ได้ถ่ายมา แต่ว่าเราก็เลยเอ๊ะเดินย้อนกลับมาลองลองสั่งดีกว่า ก็คือ อยากลองทานว่าคือแบบอาหารเช้าเขาทานกันยังไงเนอะ แล้วก็ดูแบบง่ายๆดี คือเขาก็เปิดออกมาแล้วก็คือ คือแม่ค้าค่ะ เขาก็จะมีกระปุก เขาก็จะนั่งขายแบบริมถนนตามสไตล์ของเวียดนามนะคะ ที่แบบนั่งทานกับนั่งทานกับโต๊ะตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็เปิดเอ่อมันแม่ค้าแม่ค้าเขาจะมีแบบเป็นเป็นกระปุกเอ้ยเป็นเป็นเหมือนเป็นเป็นเป็นถาดอะค่ะ แต่ว่าเป็นน่าจะเป็นถาดไม้ไผ่ แล้วเขาก็ คลุมด้วยผ้าเนาะ แล้วพอตอนที่เราสั่งอะเราก็ถามเขาว่าbao nhiêu ก็คือแบบเท่าไหร่คะ เอาเออตอนตอนที่เราสั่งเราก็บอกว่า หกก็คือหนึ่งเอาแบบเนี้ยหกก็คือ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถามว่าเบ้าเนียวก็คือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ตอบออกมาว่าประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดงแต่ว่าเอ่อ นำเหมย น่าจะนำเหมยอะไรสักอย่างนึงนะคะแต่ว่าเราก็แอบสังเกตอยู่แล้วแหละว่ามีคนซื้อก่อนหน้าเราอ่ะเขาก็จ่ายไป สองหมื่น ดงแล้วก็คิดว่าอ่ะโอเคเรามี สองหมื่น ดงก็เลยแบบโอเคเราก็เลยสั่งว่าเอาอันเนี้ยหนึ่งอันค่ะแล้ว คุณแม่ค้าเขาก็ เปิด อีตัวกระปุกของเขากับผ้านะคะพอเปิดเสร็จแล้วเขาก็มี มีหนังสือพิมพ์แล้วก็มีใบตองห่อเนาะแล้วก็เอาข้าวมันลักษณะเป็นข้าวสีเหลืองๆเนาะแล้วก็เอาข้าวอะใส่เอาไว้ที่ห่อ แล้วเขาก็จะเห็น
มิโกะแอบไปเห็นเหลือบเหลือบข้างๆก็คือเห็นเป็นกระปุกเขาน่าจะใส่พวกหมูหยองลักษณะเหมือนหมูหมูลักษณะมันลักษณะมันเหมือนหมูหยองบ้านเราอะค่ะเขาก็เอามาใส่พอใส่เสร็จไอ้ประเด็นคือมันมีน้ำบีบเขาคุณแบบคุณคุณ
ที่เขาก็บีบน้ำปี๊ดเราก็คิดว่ามันคงเป็นน้ำส้มเนอะก็ไม่แน่ใจก็เขาก็ห่อห่อห่อมาก็เสียค่าอาหารมื้อนี้ไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดงก็ หนำหนำเมื่อยดงก็หนำเมื่อยเงินดงก็ประมาณอยู่ที่ประมาณยี่สิบบาทประมาณเนี้ยค่ะก็คือมื้อนึงก็คือแบบเออก็ไม่แพงนะคะเพราะว่าถือว่าชาวเวียดนามเขาทานอาหารเช้าก็อยู่ที่ราคายี่สิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยเขาก็ทาน อาหารมื้อเช้ากันได้แล้วนะคะก็อาจจะคล้ายๆบ้านเราที่แบบข้าวเหนียวหมูปิ้งเนาะไม้ละสิบบาทข้าวเหนียวสิบบาทก็ อย่างมิโกะมิโกะก็จะทานข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ไม้ก็ ก็ประมาณไม้ละสิบก็ประมาณสามสิบห้าบาทหรือยี่สิบห้าบาทประมาณนี้นะคะก็จริงๆราคาก็ไม่ได้ต่างกันเนาะโอเคถ้าอย่างนั้นเรามาดูหน้าตาอาหารเช้าเช้าที่มิโกะไปเจอมาเมื่อเช้านะคะที่ชาวเวียดนามเขาทานกันตอนเช้านะคะมิโกะไม่แน่ใจก็ถามพี่ไม่แน่ใจก็ถามพี่ผู้บ่าวข้างๆว่า เบาๆอันเนี้ยมันเรียกว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงไม่เข้าใจมิโกะ <laughs> มิโกะ
ถามเขาไปเขาไม่ได้พูดภาษาเวียดนามเลยก็แบบถามว่าแบบอันนี้เรียกว่าอะไรอะไรเงี้ยเขาก็พูดภาษาเวียดนามว่ามันคืออะไรไม่รู้บงเมยบงสักอย่างนึงเราก็เลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรเราก็ขอบคุณค่ะคือมาเรามาดูหน้าตาแล้วก็มาดูหน้าตา
กันดีกว่าค่ะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ
ที่ถุงก๊อบแก๊บนี่นะแต่ข้างในถุงก๊อบแก๊บนะคะเขาก็เป็นอย่างนี้
นี่ไงอย่างที่อย่างที่มิโกะบอกไปนะคะก็คือ คือคิดว่ามันคือข้าวเหนียวหมูแต่มันไม่ใช่เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งมันน่าจะเป็นข้าวเหนียวหมูหยองข้าวเหนียวหมูหยองนะคะก็คือหน้าตาเหมือนข้าวเหนียวบ้านเรานี่เขาก็ห่อมาเป็นกระดาษเนาะคิดว่าน่าจะเป็นกระดาษก๊อปปี้อะไรสักอย่างหนึ่ง
คือสมัยก่อนแล้วสมัยก่อนคงใช้หนังสือพิมพ์ด้วยไม่แน่ใจแต่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะก็จะเป็นหน้าตานะคะนี่นะคะ
เฮ้ยคือหน้าตาน่าทานมากทุกคนดู เฮ้ยโอ้ยดูดิคือเขาห่อด้วยใบกล้วยปะ ใบกล้วยคือทั้งใบเลยนะทุกคนใช่ปะใบกล้วยไหม คิดว่าใบกล้วยเนาะใช่ไหมทุกคนคิดว่าใช่ใช่ปะหรือใบอะไรไม่รู้ดูดิ คือกลิ่นเหมือนข้าวเหนียวบ้านเรามาดูกันดีกว่าเฮ้ยคือหน้าตาก่อนทุกคนดูดูดู เฮ้ยมันน่ากินจริงจริงยี่สิบบาทไม่แพงใหญ่มากดู แล้วคือแบบเออมันแบบ เดี๋ยว
วันไหนกลับไทยจะซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะวันไหนกลับไทยจะซื้อใครอยากได้นะบอกนะนั่งเครื่องแค่แป๊บเดียวไปซื้อกลับไปฝากตอนเช้าคือโอเคและ
เนาะข้างในนะคะก็จะเป็นข้าวเหนียวนี่ก็คิดว่าเป็นข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆดูก่อนดีกว่า มันเป็นข้าวเหนียว เนี่ย ข้าวเหนียวสีเหลืองเนาะ อืมข้าวเหนียว เค็มๆเนาะคิดว่าหมูหยองนี่ที่มิโกะบอกเขาใส่หมูหยอง เค็ม <laughs> ว่าหมูหยองหมูหยองเค็ม หมูหยองแล้วก็ นี่ค่ะ
หัวหอมทอด แล้วก็ถั่วด้วยทุกคนมีถั่วด้วย แล้วมันก็มีอันนี้คืออะไรเรียกว่า ถั่วเหลืองบดเหรอ พี่ว่าถั่วเหลืองบดอะทุกคนดูหน้าตาคือหน้าตาน่าทานเฮ้ยไม่ได้แย่คือดีแต่ว่าเขามีอะไรก่อนสีดำๆติดมา ของแถมน่าจะเป็นถั่วไม่มีอะไรถั่ว อร่อยค่ะคือข้าวเหนียวเดี๋ยวเราจะชิมข้าวเหนียวให้เพื่อนๆดูนี่นะคะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเหลือง
ข้าวเหนียวบ้านเขาก็อร่อยดีนะ เม็ดสวยเม็ดเล็ก อืม แต่ว่ามันเป็นสีเหลือง เออ มันออกแบบขออีกคำ คือ อารมณ์มันแบบ บะจ่างปะบะจ่างปะอารมณ์คล้ายๆบะจ่างแต่ว่ามันไม่ได้มันเท่าบะจ่าง เหมือนข้าวเหนียวแต่นุ่ม ข้าวเหนียวแต่นุ่มเนาะแล้วก็หมูหยอง คือแกคือข้าวเหนียวเยอะมาก หมูหยองบ้านเราเลย แต่เค็มเอาแบบว่าเค็มมาก คือต้องกินกับข้าวเหนียวอะค่ะ อืมหมูหยองเค็มกินกับข้าวเหนียวโอเค แล้วก็ อืมจริงๆเขาคงกินเฮ้ยมันอร่อยนะทุกคนแล้วคือว่ามัน มันน่าจะอยู่ท้องตอนเช้า ยี่สิบบาทไม่แพงเนี่ยข้าวเหนียวคือเราเอาชาหมูปิ้งกินได้เลยดี อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาข้าวเหนียวเหมือนกันใช่ปะ
แต่เราไม่รู้อันเนี้ย ไอ้ถั่วเหลืองอะถั่วเหลืองบดอะ โอเค อันนี้นะคะแนะนำเพื่อนๆแนะ
อันนี้นะคะเพื่อนๆแนะนำถ้าเพื่อนๆมาที่ฮานอยนะคะหรือว่าไม่ก็ไม่แน่ใจว่าเอ่อโฮจิมินห์เขาจะมีหรือเปล่าแต่ว่าที่ฮานอยอ่ะเพื่อนๆหาซื้อได้เลยตอนเช้าแนะนำให้ลองคือใช้ได้ มันอร่อยดีนะคือแล้วคือแบบมันเป็นอาหารที่ชาวเวียดนามเขาทานกันจริงๆตอนเช้าอ่ะเหมือนข้าวเหนียวหมูปิ้งบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วคือแบบค่าขนมยี่สิบบาทคือแก ไม่มีเงินก็เอาก็อิ่มมันไม่กบ เนี่ย นี่ค่ะทุกคนโอเค สำหรับวันนี้บ๊ายบายขอตัวไปทำงานก่อนนะคะบาย